ราคาน้ำมันลดแล้ว แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามันเพียงพอหรือไม่ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือวันพรุ่งนี้ราคาน้ำมันทุกประเภทจะมีการปรับลดลง สามสิบถึงห้าสิบ สตางค์ต่อลิตร แต่คุณอาจจะสงสัยว่าการปรับราคานี้จะส่งผลต่อกระเป๋าเงินของคุณอย่างไร และที่สำคัญมันเพียงพอที่จะช่วยลดความเครียดในการใช้จ่ายค่าน้ำมันหรือไม่ มาเช็คราคาน้ำมันล่าสุดจาก สาม สถานีบริการน้ำมันหลักปตท.บางจากและเชลล์ที่นี่เลย สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน อี พี พี โอ กระทรวงพลังงานได้ออกราคาน้ำมันใหม่สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการปรับลดราคาลง สามสิบถึงห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรสำหรับน้ำมันกลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอล์และดีเซลจาก สาม สถานีบริการน้ำมันหลักปตท.บางจากและเชลล์ ดังนี้ ราคาน้ำมันของ โอ อาร์ ดีเซล สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทลิตร เบนซิน สี่สิบจุดหนึ่งสี่ บาทลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์ดีเซล บี เจ็ด สี่สิบสามจุดสี่สี่ บาทลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สี่สิบจุดศูนย์สี่ บาทลิตร ราคาน้ำมันของบางจาก ไฮพรีเมียมดีเซล เอส สี่สิบห้าจุดหกสี่ บาทลิตร ไฮดีเซล เอส สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร ไฮพรีเมียม เก้าสิบเจ็ด แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สี่สิบเก้าจุดห้าสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า เอส อี วี โอ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ เอส อี วี โอ ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด เอส อี วี โอ สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า เอส อี วี โอ สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทลิตร ราคาน้ำมันของ เชล เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สามสิบจุดหนึ่งสี่ บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปด บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบสองจุดสามห้า บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทลิตร เชลฟิวเซฟดีเซล บี เจ็ด สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์ดีเซล บี เจ็ด สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทลิตร แต่คุณคิดอย่างไร การปรับลดราคาน้ำมันนี้จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของคุณได้มากน้อยแค่ไหน และคุณคิดว่าราคาน้ำมันควรจะอยู่ที่ระดับเท่าไหร่เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบัน มาแสดงความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์เถอะ หากต้องการอ่านข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาน้ำมันโปรดเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราหรือติดตามเราได้ที่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช เฟซบุ๊ก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะแบงค็อกอินไซต์ X เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช แบงคอกอินไซต์ Instagram เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินสตาแกรม ดอท คอม สแลช ตีแบงคอกอินไซต์ สแลช YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช แชนเนล สแลช ยู ซี เอ็ม เอฟ เอฟ เอ็ม ซี วี อาร์ ซี จี ห้า เอ็น ที ดับเบิลยู ซี ซี สอง วี เอส จี